สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาชมวิธีการแยกหน่อสับปะรดสีค่ะ โดยชนิดที่เราจะแยกวันนี้นะคะ คือสับปะรดหวีนางฟ้าค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ วิธีการแยกจะเป็นยังไง ค่ะ แล้วเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำกันเลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นต้นสับปะรดสี สับปะรดหวีนางฟ้านะคะ ซึ่งมันเป็นต้นที่ เยอะแล้วนะคะ เราก็จะแยกออกนะคะ อันนี้กระถางค่ะ กระถางไซส์เบอร์4นะคะ 4 นิ้วค่ะ แล้วก็กรรไกรเพื่อใช้ในการตัดแต่งนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นดินค่ะ ดินที่ผสมก็จะมีขุยมะพร้าว มะพร้าวสับ แล้วก็วัสดุ ปุ๋ยหมักนะคะที่เราได้หมักเองนะคะ เป็นวัสดุพืชเรามาทำการร่อนให้มันได้เป็นละเอียดละเอียดแล้วก็มาผสมกันในอัตราส่วน1 ต่อ 1 เราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ